สวัสดีค่ะคุณธนัทค่ะขณะนี้ดิฉันอยู่บริเวณย่านหอพักนะคะของนักศึกษาค่ะซึ่งอยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งย่านรังสิตนะคะซึ่งวันนี้ดิฉันจะพาท่านผู้ชมค่ะไปสำรวจการใช้ชีวิตและก็การเป็นอยู่นะคะของนักศึกษาที่เช่าห้องพักอยู่ซึ่งปัจจุบันนะคะปฏิเสธไม่ได้ว่ามีหลายคู่ค่ะที่มีการเช่าห้องพักอยู่ด้วยกันซึ่งนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นนะคะของปัญหาสังคมที่จะตามมาต่อไปค่ะเดี๋ยวเราจะไปติดตามกันค่ะว่าบรรยากาศจะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ สำหรับย่านดังกล่าวนี้นะคะก็เป็น ที่ที่นักศึกษานะคะนิยมมาเช่าห้องพักอยู่กันค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะเห็นได้ว่าช่วงเย็นๆนะคะก็จะมีนักศึกษากำลังทยอยกลับห้องค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินดูเรื่อยๆนะคะบริเวณนี้ ด้านข้างนะคะสองข้างทางค่ะก็จะเป็นหอพักทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็จะมีร้านค้าให้บริการตอนเย็นนะคะจะมีร้านอาหารค่ะแล้วก็ร้านนั่งดื่มค่ะ อย่างที่เห็นนะคะก็ซึ่ง ถือว่ามีสิ่งล่อตาล่อใจมากมายนะคะด้านล่างค่ะมีทั้ง ร้านเหล้านะคะร้านนั่งดื่มนั่งชิล ค่อนข้างมากนะคะ นี่ค่ะเดินมาสักระยะหนึ่งนะคะก็จะมีนักศึกษา นะคะแล้วก็จะเห็นนะคะมีร้านนั่งดื่มอย่างนี้นะคะแล้วก็มีนักศึกษามานั่งดื่มกันแล้วก็ด้านบนนะคะก็จะเห็นได้ว่าบางห้องนะคะมีการ เช่าห้องอยู่หลายคนค่ะซึ่งก็ทั้งชายและหญิงนะคะมีการนั่งดื่มนั่งสังสรรค์กันด้วยค่ะ ยิ่งเริ่มเย็นนะคะก็ยิ่งเริ่มมีนักศึกษาเยอะขึ้นค่ะ โดยเฉพาะตามร้านอาหารนะคะก็จะมีการ ลงมาซื้อข้าวของนะคะเพื่อจะรับประทานอาหารกันช่วงเย็นค่ะนี่ค่ะเราก็จะเห็นนะคะ มีร้านต่างๆ ซึ่งจากการสำรวจแล้วนะคะ การที่อยู่กันเป็นคู่ๆนะคะก็มีค่อนข้างน้อยซึ่งเห็นน้อยมากค่ะในวันนี้ค่ะ อย่างการนั่งทานข้าวนะคะส่วนมากก็จะมีการเป็นเพื่อน เพื่อนๆหลายๆคนนะคะแล้วก็จะมี เป็นคู่ๆบ้างเล็กน้อยค่ะในตรงนี้นะคะ นะคะก็จะมีบ้างเล็กน้อยนะคะ จากการสำรวจจากการ มองจากมองแบบเผินๆนะคะซึ่งตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดที่นักศึกษามารับประทานอาหารค่ะซึ่งเป็นร้านอาหารร้านกาแฟนะคะ ค่ะช่วงเย็นก็จะมีนักศึกษาค่อนข้างมากค่ะ นี่นะคะจากการสำรวจบ้างก็มีบ้างเล็กน้อยค่ะ ก็เห็นบ้างเล็กน้อยนะคะสำหรับการที่เดินกันเป็นคู่ๆจากการสำรวจในวันนี้นะคะก็จะพบว่านักศึกษาที่มีการมาเช่าห้องพักอยู่นะคะมีค่อนข้างมากค่ะซึ่งการที่จะอยู่เป็นคู่นะคะก็จะมีบ้างเล็กน้อยค่ะที่เห็นนะคะในวันนี้ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศค่ะล่าสุดนะคะที่สำรวจในวันนี้ค่ะคุณธนัทค่ะจิตรพร ดลผาดผู้สื่อข่าว NN รายงานจากรังสิตค่ะ